แต่ว่ามันเริ่มที่จะเห็นทรงกันแล้วแบบชัดขึ้นเรื่อยๆว่าอ่ะทีมนี้เจอสถานการณ์แบบนี้ ทีมนี้กำลังไปได้สวย ส่วนบางทีมงัดไม่ขึ้นสำหรับคู่แรกเลยแล้วกันนะที่เตะเร็วแล้วเราก็ได้พูดกันไปเยอะแล้วเป็นตามนั้นเลยพ่อท่าเรือกับชลบุรี
คือชลบุรีเนี่ยก็ต้องยอมรับว่า หน้าย้วยกลางแย่หลังยับ
บุรีรัมย์แบงคอกครับต้องบอกเลยครับว่าเกมนี้สนุกแล้วก็ตื่นเต้นเร้าใจมีหลายเหตุการณ์ที่ต้องพูดถึง
ดีด้วยกันทั้งคู่
ครับ
ไม่รู้จะติอะไรทั้งคู่เล่นในแท็กติกของตัวเองคือเนี่ยเป็นการวางแผนคือตัวผู้เล่นเนี่ยเขาเติมเต็มได้มีการ
อ่านเลย
rotation แล้วก็ไม่คือตัวจริงกับตัวรองมันตัวเดียวกันไงมันไม่ทำให้ทีมเสียทรงอันนี้เป็นทีมที่พอดูไปแล้วเนี่ยขออนุญาตพูดตรงๆนะ
ครับ
ปีนี้ทีมไหนจะชนะบุรีรัมย์ได้บ้าง
เชียงรายเจอบีจี
คือเชียงรายเนี่ยตอนมีสตางค์ยังทำทีมเป็นแชมป์พอไม่มีสตางค์ยังทำทีมดีเลยโค้ชท่านสุดยอด
แสดงว่าเขาต้องรู้ว่า
คือรู้จุดรู้วิธีการแล้วก็บิวอารมณ์ของเด็ก การมีส่วนร่วมต่อทีมอะไรมันดึงมากกับทีมมีสตางค์มีทุกอย่างแล้วมันก็เป็นอย่างเงี้ยคือถ้าผมนะขออนุญาตนะครับขออนุญาตเรียนเลยว่า ไอ้ตัวต่างชาติของ BG ขายมาให้หมดซื้อมาแค่3ตัวแพงๆเดือนละ1.5 ล้าน 2 ล้านไปเลย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่แตงโมลง ปิยะพงษ์ยิงวันนี้อยู่กับพ่อตุ๊กกับแตงโมเช่นเคยนะครับพ่อตุ๊กสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สำหรับสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับก็ต้องบอกว่าฟุตบอลบ้านเราไทยลีกนี่ผ่าน 5 เกมไปแล้วพ่อฮะ
ครับ ใช่ครับก็มีบิ๊กแมตช์อยู่1เกม
ครับ
นะครับก็คือบุรีรัมย์นะครับกับ BU
ครับ
นะครับถือว่าต้องถือว่าเป็นบิ๊กแมตช์
ครับ
เพราะว่าทีมอันดับ1กับอันดับ2ปีที่ผ่านมานะยังไม่นับปีนี้นะเจอกันแต่ถ้าเป็นปีนี้อันดับ1อันดับ3
ครับ ครับ
นะครับ
คือต้องบอกว่าหลายๆคู่เนี่ยก็เล่นกันสนุกเล่นกันมันนะพ่อแต่ว่ามันเริ่มที่จะเห็นทรงกันแล้วแบบชัดขึ้นเรื่อยๆว่าอ่ะทีมนี้เจอสถานการณ์แบบนี้ทีมนี้กำลังไปได้สวยส่วนบางทีมงัดไม่ขึ้น
ใช่ครับ ก็คำว่าเห็นทรงนี้อาจจะเป็นหนึ่งเรื่องของแนวทางการเล่น
ครับ
เห็นทรงคือแนวทางการเล่นของแต่ละทีม ในข่าวนี้กับ2เห็นทรงในเรื่องของตัวผู้เล่น11คนแรก นะเห็นทรงในเรื่องของตัวผู้เล่นที่จะมาทดแทนกัน
ครับ
นะฮะรูปแบบการเล่น นะแล้วก็เทคนิคของนักฟุตบอลที่จะเล่น นะฮะแล้วก็เห็นทรงในเรื่องของผู้เล่นต่างชาติด้วย
ครับ
แล้วก็เห็นทรงในผู้เล่นของไทยด้วยว่าใครจะสามารถยืนระยะในระยะยาวได้อันนี้มันก็จะเห็นภาพรวมมันจะ อย่างที่แตงโมว่าขยายเด่นไปเรื่อยๆในเมื่อมันมีเกมมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ
ครับ ครับ อ่ะเดี๋ยวเราก็จะมาชี้กันในแต่ละประเด็นในแต่ละเกมนะครับแต่ต้องบอกนะว่าช่วงนี้รายชื่อของทีมชาติในช่วงฟีฟ่าเดย์นี่มันออกมาเยอะแล้วนะพ่อ
ก็ออกมาทั้งมีทั้งชอบและไม่ชอบ
ครับ
นะครับก็อยู่ที่มุมมองของแต่ละคนแต่
อย่างธีราทรนี่ comeback นะพ่อ
ไม่รู้ comeback หรือเปล่า
50อยู่ใน50เฉยๆครับ
ผมก็ไม่รู้ว่าอยู่ใน50หรือเปล่าเพราะว่ายังไม่ได้เห็นชัดเจนยังไม่ประกาศอย่างเป็นทางการแต่ใจผมมาภาวนาต้องการให้อยู่ใน50ธีรทรธีรศิลป์พวกนี้ต้องการให้อยู่ใน50จักรพันธ์แก้วพรหม
ครับ
ถึงแม้ว่าคือเราต้องเอาผลงานน่ะเราไม่เอาประสบการณ์แล้วเราไม่ต้องการเอามาเป็นคัดเลือกดาวรุ่งคือไอ้คนคัดไม่รู้จะอยู่ถึงครบสัญญาหรือเปล่า
อืม
อันนี้มันต้องเอาผลงานเราต้องการความสำเร็จของทีม
อืม
นะฮะต้องการความสำลิดผลการสร้างทีมก็เป็นอีกส่วนหนึ่ง
ถ้าสร้างแล้วชนะได้โอเค
คือสร้างเนี่ยมันมีทัวร์นาเมนต์สร้างคือเวลาฟังนี่ฟังให้ละเอียดนะฮะ
อืม
FIFA Day เขาไม่สร้างทีมกัน
อืม
เป็นทัวร์นาเมนต์ major นะฮะอย่างเอเชียนคัพ
อืม
บอลโลกพวกนี้เขาไม่สร้างทีมกันแต่การสร้างทีมคือฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงส์คัพฟุตบอลทัวร์นาเมนต์ธรรมดานี่เขาสร้างทีม
อืม อืม
ฉะนั้นเวลาดูให้ละเอียดทำงานเนี่ยคือคิดแล้วสมองตองไปด้วยไม่อะไรก็สร้างทีมสร้างทีมไม่ใช่ฉะนั้น
อืม
อะไรที่มันต้องการความสำเร็จคือทัวร์นาเมนต์แบบนี้เราต้องการความสำเร็จต้องเอานักบอลที่เก่งที่สุดเข้ามา
อืม อืม
นักบอลเก่งอีกมีอีกมากมายนะครับในคือเราเห็นแล้วต้องใจต้องเปิดกว้างสิอย่าไปมองเหรียญแคบทางเดียวจะเอามองแต่ทางเดียวเอาของตัวเองของตัวเองมันก็ไม่ได้ฉะนั้นนักบอลที่เก่งๆโผล่ขึ้นมาเนี่ยอายุไม่เกี่ยว
อืม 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 อืม
เกี่ยวเวลานั้นคุณทำผลงานได้ดีขนาดไหนอันนี้สำคัญมากแล้วเรียกมาติดทีมชาตินะฮะ
อืม อืมอ่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวไล่เรียงกันแต่ละเกมเพราะมันมีบางคนมันเก่งมากเลยพ่อในสโมสร
ครับ
<laughs> นะแต่ทีมชาติไม่รู้
ครับ
นะครับอ่ะมาดูกันหน่อยสัปดาห์นี้นะครับสำหรับคู่แรกเลยแล้วกันนะที่เตะเร็วแล้วเราก็ได้พูดกันไปเยอะแล้วเป็นตามนั้นเลยพ่อท่าเรือกับชลบุรี
คือชลบุรีเนี่ยก็ต้องยอมรับว่า หน้าย้วยกลางแย่หลังยับ
ติด5คนนะ
หน้าย้วยชลบุรีนะ
ครับ
ของชนนะฮะกลางแย่หลังยับ
ครับ
คือเป็นวันที่ผมว่า โค้ชโจเป็นวันที่ทีมไม่ดีเลยอ่ะ
ครับ
นะฮะโดยเฉพาะการวางตัวมันจะมีผิดพลาดอะไรหรือเปล่านะครับต้องยอมรับว่าคือ5เกมของทีมชลบุรีที่เจอมาเนี่ยต้องยอมรับว่า2เกมเนี่ยฝนตกหนัก
ครับ
สภาพสนามไม่ดี
ครับ
นะครับในว่าเจอโคราชเจออะไรมันก็ทำให้ทีมมีปัญหาแล้วไปเจอทีมใหญ่
ครับ
นะฮะอย่างไปเจอ BU นาทีท้ายๆไปโดน2จุดโทษอย่างเงี้ยแล้วบางทีก็น่าสงสารเหมือนกันว่าแต่จริงฟุตบอลมันไม่มีสงสารอยู่แล้วแต่ถ้าดูในรายละเอียดเนื้อในจริงว่ามันก็มีปัญหาในบางเรื่องแต่นัดที่เจอท่าเรือปัญหาจริงคือการจัดตัววิธีการเล่นของผู้เล่นก็ต้องยอมรับว่าโค้ชโจเขาต้องเอาไปแก้ส่วนการท่าเรือของกาม่าก็ฟื้นกลับมานะครับฟื้นมาในช่วงที่สถานการณ์ของ
ครับ อืม อืม ครับ
ชลบุรีกำลังเป๋
ครับ
คือถ้าไม่ฟื้นมากาม่าก็กาม่าเหอะ ถึงก็อัก
<laughs> กลายเป็นกาต้มน้ำแล้ว
นะฮะแต่ตอนนี้ถือว่าฟื้นกลับมา
<laughs> ครับ
นะแต่กลายเป็นโค้ชโจนี่มีปัญหาเยอะแล้วตอนนี้นะครับว่าในการวางแผนโดยเฉพาะผมขออนุญาตเปยให้นะฮะไม่ได้สอนหรือว่าไม่ได้อะไรแต่เป็นนักวิเคราะห์นั้นเอาชาญณรงค์ไป
อืม
ที่ตรงไหนที่ชาญณรงค์สมควรอยู่ผมว่าทั้งโค้ชทั้งทีมงานวิเคราะห์ต้องไปคิดดู ว่าชาญณรงค์เล่นตำแหน่งอะไรเกิดประโยชน์ที่สุดของทีมอันนี้ต้องไปคิดผมนี่ผมดูจากภายนอกนะครับถือว่าเป็นคนกันเองนะก็บอกว่าตรงไหนที่เกิดประโยชน์ต่อทีมและชาญณรงค์มากที่สุด
อืม อืม
นะฮะลองไปดูนะฮะแล้วทีมมันผมว่าน่าจะมีทิศทางที่ดีขึ้น
ครับ เพราะว่าถึงขนาดอาเตี้ยยังพูดเลยนะสื่อเขาไปถามไง
ครับ
ถ้าเกมหน้าก็ตัวใครตัวมันอยากเชียร์นะแต่ตัวใครตัวมัน
เขาก็ต้องคุมทีมพีทีประจวบ
ใช่ป่ะ
แล้ว character เขาคุยเนี่ย คุณสะสมพูดเนี่ยเป็นผู้ลักษณะของหยิกแกมหยอก
ครับ
ฉะนั้นเนี่ยก็เป็นการวิเคราะห์วิจารณ์ในลักษณะที่โค้ชต่อโค้ชพูดสนุกและอย่างเขาเคยคุมชลบุรีมา
อ่า
ตัวเขาก็ตัวใครตัวมันเพราะว่าเขาเพิ่งชนะการมา
อ่า
ฉะนั้นเนี่ยเพิ่งนัดแรกด้วยแต่ชลบุรียังไม่ชนะเลย
คือ ครับ
นะมันก็ ต้องยอมรับว่าทุกทีมเดี๋ยวนี้มันก็ตัวใครตัวมัน
อ่า
บางทีเราเห็นคุยกันอย่างเงี้ย
ครับ
นึกว่ารักกันบางทีก็ตัวใครตัวมันมันแทงข้างหลังก็เยอะทุกวันนี้
โอ้ยเหรอพ่อ
ช่องเรายังเคยถูกแทงเลย
ตอนนี้
ชักขึ้นแล้วนะเนี่ยคือเราทำงานเป็นกลางนะคุณต้องให้โอกาสหน่อยเราต้องการสร้างในส่วนของสิ่งดีๆให้กับสังคมบางทีช่องเราเนี่ยไอ้คนกลายเป็นแทงอีกก็ตลกจริงๆเลย
อะไร ครับ
นะแต่ผมรู้นะ ฮะวันพระไม่มีคนเดียวไม่เป็นไร
ครับ
ของแล้วขึ้นแตงโมไม่ได้หรอก
<laughs> คือก็ต้องบอกนะว่ามารไม่มีบารมีไม่เกิด
น้องนุ่งนะอยู่ในวงการนะเราก็ไม่ได้ทำอะไรนะเรามีแต่สร้างสรรค์สิ่งที่ดีนะแต่ผมจำไว้นะจำไว้
ครับ ครับ คือเราอาจจะ
<laughs> ไม่อาฆาตไม่ใจดำแต่จำแม่น
โอ้อันนี้น่าจะเรียกเป็นข้อแรกได้เลยพ่อนะฮะอ่ะผ่านไปคู่แรก
<laughs>
นะครับนี่หลายคนสงสัยนะว่าเกิดอะไรขึ้น
จำไว้หมดอะจำได้หมดนะฮะ
นะครับอ่ะเราไปกันต่อนะครับลำพูนอันนี้ขอไล่เรียงไปทีละคู่เลยจะได้ดูกันง่ายๆนะครับเราก็มาดูลำพูนเจอกับนครราชสีมาโคราชอันนี้สนุกมาก
ได้ครับ ผมว่าเป็นเกมที่ดีของทั้งคู่นะเป็นเกมที่ fighting แล้วโดยเฉพาะเรื่องของ physical
ครับ
กำลังในส่วนของโคราชนี่ต้องยอมรับว่าโค้ชหละที่เขาพูดตั้งแต่ต้นฤดูกาลนี่
ครับ
ไม่ยุบคือไม่ยุบจริงๆเขาวิ่งตลอดทั้งเกม
ครับ เขาไม่ยอม
ถึงแม้ว่าจะลำพูนจะนำก่อนแต่เขาก็ตามตามตามคือแบบฟุตบอลดูแล้วมันมีมิติมันสนุกอะแต่ก็ต้องถือว่าคู่ลำพูนกับคู่โคราชนี่เล่นกันมันมาก
ครับ ครับ มันจริงๆนะพ่อฮะ
นะครับนะทั้งคู่เลยโดยเฉพาะเจ้าลำพูนอ่ะ
อนันต์พ่อ
อันนั้นนี่ก็ถือว่าโหทั้งยิงทั้งผ่านนะ
คือผมดูทุกนัดนะเอาจริงๆเขามีลูกที่ว่าเราอยากเห็นมีให้เห็นทุกนัด
ใช่ครับ
คือถ้าบางเกมเมื่อก่อนเนี่ยคือวันนี้อยากเห็นเลี้ยงจี้ไม่มีวันนี้อยากเห็นคัตอินแล้วยิงไม่มีแต่ตอนเนี้ยคือเข้าไม่เข้าอีกเรื่องนะแต่มีให้เห็นแน่
ครับ คือมีมิติของการสร้างสรรค์โอกาสของเกมและตัวเองด้วยแล้วก็สามารถจบสกอร์ได้ด้วย
ๆครับ ครับ
ก็ถือว่าสร้างความมั่นใจให้กับอนันต์พอสมควรนะครับถือว่าดีทีเดียวถือว่าดีทีเดียวนะครับ
แล้วเขาเล่นคู่กับออสมาพ่อคือเหมือนแบบ
ไอ้ออสมานี่ก็ยิงสวยนะยิงอีกแล้ว
ยิงอีกแล้วมันลูกยิงของมันไม่ง่ายนะพ่อ
แล้วยากนะลูกแบะยิงเงี้ยแล้วเสียบเสาสองแบะยิงยากมันยากมาก
ใช่ฮะ ครับ
แล้วลูกลอยมาแล้วจังหวะมันลอยมาแล้วแบะยิงเนี่ยมันจะบังคับทิศทางยากบางคนมันปลิ้นไปนู่นเลยไง
ครับ
นะฮะต้องไปดูไฮไลท์เดี๋ยวนี้ต้องตามดูไฮไลท์นะฮะจาก AIS ค่อนข้างดีนะครับ
ครับ ครับ AIS ก็ตอนนี้ก็เป็นพันธมิตรกับเรานะฮะก็เราก็
ใช่ครับขอบคุณมากขอบคุณมาก AIS น่ารักนะครับ
ครับผมอุ้ยมีคนไม่น่ารักด้วย
นะฮะ
นะฮะอ่ะ
<laughs>
นะครับแล้วก็อีกทีมหนึ่งก็คือโคราชก็อย่างที่พ่อบอกไปนะครับสามารถตีเสมอได้แต่ส่วนมากแตงเห็นมาจากลูกนิ่งซะเยอะ
ครับ ใช่ครับก็
ลูกเปิดลูกนิ่งลูกอะไรเงี้ย
ใช่ฮะลูก Open Play ยังไม่ชัดเจนยังไม่ชัดเจนนะครับ
ครับนะครับไปต่อครับอุทัยเจอกับสุโขทัยครับ
อุทัยนี่นึกว่าจีโน่จะรอดแต่กลายเป็นว่า
ครับ
เจอบักโจไป
ครับ
นึกอะไรไม่ออกของสุโขทัยบอกบักโจ
โอ้แต่บัตโจมันคล่องจริงๆนะว่ามันม้วนมันเลี้ยงมันโอ้โห
ใช่ เล่นดีมากนะฮะก็ต้องยอมรับเป็นหัวใจของทีมสุโขทัยส่วนอุทัยก็ต้องยอมรับว่าเบนจามินเดวิส
ครับ
เป็น the แบกของทีมเหมือนกัน
ครับ
นะฮะบอลที่จะขึ้นรูปเกมสวยงามก็มาจากเบนเดวิสตัวต่างชาติก็ถือว่าโอเคในระดับหนึ่งแต่เบนเดวิสเป็นตัวแบก
ครับ อืม ครับ
แต่ในส่วนของสุโขทัยนั้นตัวต่างชาติแบกคือในส่วนของ
บาโจ
บักโจเป็นคนแบก
ครับแล้วก็จะมีพวกเล่นริมเส้นพ่อเพราะว่า
นะครับ ซีโร่ก็แข็งแรงนะดูไถถึกไล่อะไรอัดถือว่าโอเค
ใช่เขาพยายา มจะให้สีโรดเล่นพยายามจะให้บาโจ คั่วไปนะครับออกซ้ายออกขวาเนี่ยครับคือใช้บอลริมเส้นโจมตีเร็วไดเรกกับพ่อมัน
ครับ แต่พระโจนี่ถือว่าทำงานอยู่สุโขทัยนี่ตอบโจทย์ได้ตลอดนะเป็นตัวฟรีเลย
ครับ
playmaker ออกซ้ายออกขวาขยับสอดไปถือว่าเป็นประโยชน์ต่อสุโขทัยมากนะ
และอีกคนหนึ่งที่เด่นผมอยากให้จับตามองไว้นะเขาชอบแบบดอดมายิงไกลพ่อเบอร์ 5โรมิอูพ่อ
ใครเหรอ เอาเหรออ๋อ
คือมันชอบมาดอดมายิงไกลยิงไกลเปี้ยงเลี้ยงตัดยิงอันเนี้ยตัวเนี้ยก็สำคัญนะครับ
เอาเหรอ อ๋อ ก็น่าดูแล้วกันน่าตามดูครับ
อ่ะ ไปต่อครับอีกทีมหนึ่งนะครับน่าสนใจมากๆเลยครับตอนนี้จะไหวหรือไม่ไหวครับมันออกทรงแบบ กัดฟันท้อแล้วเนี่ยพ่อฮะประจวบเจอกับพลังการ
อ่า ก็ต้องยอมรับว่าประจวบในบ้านอย่างที่เราบอกว่าแข็งแกร่งมาก
จริงๆด้วย
นะ คือพลังการเนี่ยมีคนเดียวที่เล่นดีเอาง่ายๆ
เท้าเส้น
เท้าเส้นเท่านั้นเองคือเขาจ่ายบอลเนี่ยคลาสบอลเราดูเนี่ยเราเห็นว่าคลาสมันฉลาดแต่คนไม่เล่นต่อมันเล่นแล้วแบบเกาหัว คือแบบมันโอ้โหมันเหนื่อยหน่ายกับเท้าเส้นเท้าเส้นเขาก็น่ารักนะเขาไม่ได้ใส่หน้ามากเพราะเขาใส่จนเมื่อยไป
อืม
ต้องยอมรับเขาแบกจริงๆ
แต่ว่าเขาไม่สามารถที่จะไปขยับอะไรช่วยได้เยอะขนาดนั้นนะว่า
ณเวลานี้ขยับไม่ได้นะแล้วอย่างพลังการเล่นด้วยตัวใครตัวมันมากเกินไประบบทีมยังไม่ค่อยดี
อืม
มีเท้าเส้นเนี่ยพยายามที่จะสร้างระบบสร้างวิธีการให้กับมันแต่เขาเปิดบอลจ่ายบอลฉลาดมากเพียงแต่คนไปต่อยอดก็เป็นปัญหาเดิมของพลังการต้องไปแก้ไขกันนะ
ยิ่งโดนใบแดงด้วย
ก็ไปกันใหญ่เลย
ไปถีบเขามาล่า
ไอ้ก่อนหน้านั้นนะคนอื่นทีมอื่นโดนใบแดงยังยิงเขาไม่ได้เลยเสมอตลอดตอนนี้ตัวเองโดนใบแดงจะเหลืออะไรก็เรียบร้อยนะฮะ
ครับ นะฮะแต่ว่า
ก็ต้องยอมรับ
ทางประจวบเนี่ยก็ต้องบอกเลยนะฮะว่าตัวที่เขาเล่นมาโค้ชเตี้ยใช้มา
ตื้อนะตื้อเหมือนกันนะได้ตื้อเหมือนกันนะ
ก็ตื้อพ่อแต่ก็คือ
เกือบแต่ก็ผ่านตัวรอดไปคือเกมประจวบก็ไม่ได้ดีกว่าการนะถึงแม้ว่าการจะตอนหลังมาเหลือ10ตัวแต่แบบตื้อนะแต่จังหวะมันโชคดีเท่านั้นเอง
หาจังหวะยิงได้
จังหวะโชคดีนะตื้อมันเราไม่ได้จังหวะนะฮะ
ครับ คือก็แน่นอนในบ้านประจวบเขารู้ว่าเขาจะใช้อะไรตอนไหนวิธีการยังไง
โอ้โหโค้ชเตี้ยเขาผ่านเกมพวกนี้มาเยอะแยะคุมมาเป็น10ปีแล้วรู้แล้วระดับล่างนี่จะคุมแบบไหนอย่างไร
ครับ
นะครับเนี่ยผมยังชอบแกในอนาคตนี่อยากให้แกเป็นโค้ชทีมชาติ
นะครับ ครับ
พูดนะไหนๆก็พูดชมต่อหน้าเลยทำไมอ่ะ คนชอบก็ชอบดิ
<laughs> ขออีก 2-3 นัดพ่อเตี้ยบอก
ถ้า
<laughs> ไอ้
ผมมีอำนาจผมเอาโค้ชเตี้ย
ชุดไหนพ่อชุดไหน
ชุดใหญ่เลยถ้าผมมีอำนาจอ่ะโธ่
ชุดใหญ่จริงๆเลยเหรอพ่อตอน
ถ้าผมมีอำนาจเนี่ยผมมีอำนาจผมได้แค่พูดไง
อ่าโอเค
ผมทำไมใครจะว่าไงก็แล้วแต่คุณแล้วกัน
นะฮะเพราะตอนนี้
คนเราก็ชอบกันได้นะ
นะฮะโอ้ดังนั้นต้องย้อนไปการท่าเรือแว็บหนึ่งนะพ่อพีระดลเขาไม่ได้ลูกรักนะตอนนี้เขาลูกยิงนะพ่อ
ดีเล่นดีมาก
โคตรดี
เล่นดีมากต้องบอกเลยว่าเป็นทุกอย่างของการท่าเรือ
เล่นดีจริงๆ
แล้วก็สมควรเรียกติดทีมชาติเล่นแบบนี้ก็สมควรติดทีนี้ก็สามารถที่จะลงตัวจริงคือคุณโชว์ศักยภาพแบบนี้ใครจะว่าก็ว่าผมเชียร์คุณแล้วกันเวลานี้คือถ้าเล่นดีก็ต้องบอกว่าดีดิถ้าไม่ดีเราก็แนะนำใช่ไหมก็แค่นั้นเองนะครับ
โอ้ ครับ ครับ มาคู่นี้ผู้บรรยายอันนี้ผมอ้างอิงนะเชียงรายเจอ บีจี
คือเชียงรายเนี่ยตอนมีสตางค์ยังทำทีมเป็นแชมป์พอไม่มีสตางค์ยังทำทีมดีเลยโค้ชท่านสุดยอด
อันนี้แต่อยากจะบอกจริงๆเพราะว่าโค้ชฮั่นเนี่ยนะคือเขาเป็นเจ้าของเป็นทุกสิ่งทุกอย่างแต่ว่าเขาพิสูจน์แล้วว่า
เขา
ไม่มีตังค์แต่กูทำได้
ยอมรับว่าเก่งจริงยอมรับว่าคือเวลามีตังค์เขาทำทีมเป็นแชมป์อันนั้นคือแน่นอนคำว่ามีตังค์เอาทำทีมเป็นแชมป์มันจะยากเพราะบางทีมีตังค์ยังทำทีมเป็นแชมป์ไม่ได้เลยแต่เขาสร้างเป็นแชมป์ได้แต่พอไม่มีสตังค์เขาทำให้ทีมอยู่เลขตัวเดียวได้
อ่า อ่า
อยู่รอดในทีหนึ่งได้
เก่งเนาะ แสดงว่าเขาต้องรู้ว่า
คือรู้จุดรู้วิธีการแล้วก็บิวอารมณ์ของเด็ก
อ่า
การมีส่วนร่วมต่อทีมอะไรมันดึงมากกับทีมมีสตางค์มีทุกอย่างแล้วมันก็เป็นอย่างเงี้ยสเปะสปะอย่างเงี้ยมันแล้วตัวต่างชาติคือถ้าผมนะขออนุญาตนะครับขออนุญาตเรียนเลยว่า
อืม
ไอ้ตัวต่างชาติของ BG ขายมาให้หมดอะซื้อมาแค่3ตัวแพงๆเดือนละ1.5 ล้าน2 ล้านไปเลยไอ้นี่เอามาแชร์ทำไมอะไอ้ตัวพวกนี้โละให้หมดเถอะเลข2อะไปหาตัวดีๆของแท้มาเลย3ตัวไอ้นี่จะเอามาสู้กับบุรีรัมย์สู้กับ BU ให้อยู่
แตง
สู้กับท่าเรือ
ถามพ่อคำเดียวเลยถ้าพ่อบอกขายหมด
ครับ ครับ
มีสูง2 เมตรไหม
อันนี้ผมไม่ทราบจะสูงกี่เมตรผมไม่ทราบแต่เพียงว่าพอเห็นแล้วเนี่ยผมว่าตัวต่างชาติเนี่ยผมว่าน่าจะขายแล้วหาที่มันของแท้จ่ายเต็มราคาแบบบิโซลี่หรืออะไรพวกนี้3ตัวอยู่แล้วทีนี้ทีมติดฉลุย
<laughs>
นะฮะแต่อันนี้พอดีไอผมเห็นด้วยตาก็อยากจะคือทีมมันคือต้องยอมรับว่า BG
โอ้ อยากช่วยอยากบอก
อยากจะคือมันเราสามารถวิเคราะห์วิจารณ์ได้เพราะมันทีมสาธารณชนและรายการเราก็วิเคราะห์วิจารณ์เพื่อติเพื่อก่ออยู่แล้วเราเห็นแล้วมันถ้าคุณโละไปเอาตัวดีๆมานะผมว่าทีมติดจรวดเพราะผู้เล่นไทยมีคุณภาพเกือบทุกแทบจะทุกคนเลยในส่วนของ BG เอกนิษฐ์อย่างนี้
ครับ
แต่เล่นไป drop เจริญศักดิ์อย่างนี้
ดรอป
นะก็แต่คุณภาพเขาทีมชาติทั้งซ้ายและขวานะ ยังมีสารัตมีกฤษดาอีกนะ ฮะยังมีในส่วนของใครอีกอ่ะมีพี่เจอีกนะ
ครับ โอ้
โอ้มันเยอะมากนะตอนนี้ผมบอกเลยว่าแล้วยังมีญี่ปุ่นอีกนะที่เล่นถือมีศักยภาพถือว่าระดับเกรดโอเคเลย
ครับ
แต่ตัวต่างชาติแทนที่จะมาช่วยทีมกลับเป็นให้ทีมไปช่วยตัวต่างชาติตัวไทยไปเล่นเนี่ยผมเห็นแล้วโอ้โหแบบโละครับไปซื้อของแท้ๆมาเลย
อืม ครับ
1.5 ล้าน 2 ล้านเลยได้เสียเลย
ก็ ตอนแรกก็ว่าแท้อยู่เพราะ
ผมก็ไม่รู้เขาคัดกันยังไงมากันแบบไหนแต่พอเห็นแล้วมันเล่นแล้วพอไม่ใช่ของแท้มันก็ต้องเปลี่ยนนะฮะต้องบางทีเปลี่ยนเพื่อทีมเพื่อแฟนบอลเพื่อสโมสรเพื่อการเดินไปข้างหน้าที่ยิ่งใหญ่
<laughs> ครับ กัดฟันเปลี่ยน ครับนะฮะอ่ะแต่
บิวขนาดนี้แล้ว
<laughs> คือแหมคือถ้า BG อ่ะแต่ว่าเราสร้าง1 episode อ่ะชั่วโมงหนึ่งอ่ะนะฮะ
นี่ถ้าเป็นรายการอื่นอาจจะถูกปิดช่องนี่รายการแตงโมลงปิยะพงษ์ยิงใครยังมาปิดอ่ะเราเปิดนี่ขนาดทำดีๆมียังมีคนแทงในชักยั่วนะรู้มารู้ข่าวจากแตงโมบอกเนี่ยเดี๋ยวไม่เป็นไรไม่เป็นไรจำแม่น
ยาวๆ ครับนะฮะอ่ะก็เนี่ยคู่นี้มันไม่มีอะไรมีฟรีคิกลูกเดียวนะฮะอิรี่ยิงสวยมาก
โอเค ใช่ครับจริงๆแล้วในส่วนของ BG ก็มีโอกาสนะ
ครับ
เพียงแต่เขาเปลี่ยนโอกาสไม่ได้เท่านั้นเองนะครับ
ครับนะครับอีกคู่หนึ่งพ่อฮะโอ้โหอันนี้เมืองทองเจอกับราชบุรีอย่างที่พ่อบอกเลยว่าพอเจ้าของหรือว่าอะไรที่เขาทำจริงๆมาคุกคีมันก็เห็นผลนะ
ฟลุกนี่ประธานฟลุกนี่ผมคุยเขาบ่อยเพราะเป็นสภากรรมการสมาคมกีฬาฟุตบอลด้วยกันแล้วก็มีเด็กมีไอเดียดีอ่ะแล้วก็รู้วิธีการทำงานของเขาแล้วก็เราก็เห็นว่าเฮ้ยการทำงานของเขามันชัดเจนขึ้นเรื่อยๆนะฮะไม่ว่าจะเป็นการซื้อตัวการคุมจังหวะวิธีการรูปแบบต่างๆนะเขามีความเฉลียวฉลาดก็ไม่ได้แปลกใจตอนแรกเรานึกว่าเขาจะเซด้วยซ้ำไปหลังจากที่แพ้นำดินมานะฮะแต่ว่าเขามีการเปลี่ยนตัว
ครับ อืม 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 อืม
rotation แล้วก็สามารถดึงศักยภาพของทีมกลับมาได้ก็ถือว่าเป็นทีมที่ยังไม่แพ้ใครนะ
อืม
ฮะถือว่ายังโอเคชนะ4เสมอ1อ่ะ
ครับนะฮะ
ถือว่าโอเคเลยถือว่าทีมค่อนข้างดี
ก็จริงๆมีแค่2ทีมพ่อ
ก็มีบุรีรัมย์อีกทีมนะฮะ
15 แต้มไปนะครับ
ก็ถือว่าโอเคนะ
แต่ธนวัฒน์เจ็บนี่พ่อ
ใช่ธนวัฒน์เจ็บก็ จะมีผลข้างหน้าหรือเปล่านี่ก็เดี๋ยวต้องมาดูกันแต่ถ้าเราว่าเจ็บเขาลงตัวยิงจักรพันธ์ลงมาแทนไง
ยัง ครับ
ก็มาทดแทนได้ดีด้วยแล้วลูกเปิดจักรพันธ์นี่โอ้โหมันน่าจะนำ3-4-1 ไอ้คนไปต่อยอดไม่ดีเอง
ครับ ครับ
นะครับก็ต้องยอมรับว่าทีมค่อนข้างลงตัวทีเดียวนะครับลงตัวทีเดียว
ครับแต่เขาได้นี่เอ็นจีว่าไงพ่อ
ไอชิว่าก็เล่นดี
เอ็นจีว่ามันลาก
ใช่
เนี่ยแต่ผมจะบอกว่าสัปดาห์ที่แล้วเราก็พูดว่าไอ้ซอนคอฟอะที่โดนเสกสรรมันล็อกมายิงโอ้โหหลังหักคราวนี้คู่เดียวกันพ่อไอ้แคปเตอร์มันโดนหลอก2รอบเลยพ่อ
เออใช่ แต่เขาหลอกสวยนะไอชิว่าหลอกบิ๊กพิบแล้วก็
ครับ ใช่
ยิงแสบเสา
แต่คือประเด็นที่รายงานมันจะบอกว่าเซนเตอร์แบ็กของเขาเนี่ยไม่ใช่ไม่ดีนะจริงๆเล่นดีแต่ว่าโดนหลอกหลังหัก2นัดติด
ถือว่าโอเค ก็ใช่ก็มันเกิดขึ้นได้ฮะฟุตบอลก็เกิดขึ้นได้ในโลกใบนี้
แบบชนิดที่ว่าโดนเผา อ๋อเกิดขึ้นได้ ปกติ
เป็นปกติครับ
แม่แต่มาบ่อยมากช่วงนี้
ธรรมดา ในโค้ชก็ไปดูเอาเองว่ามันเป็นแบบไหนอย่างไรจะเปลี่ยนแบบไหนนะฮะ
ครับแต่ว่าจังหวะที่มีของเมืองทองยิงสวยมากนะพ่อ
เมืองทองก็เซสองนัดเลยนะเซสองนัดเหมือนกัน
ใช่ใช่พ่อ
นะเซสองไอ้ลูกยิงก็ลูกปลอบใจเท่านั้นเองนะฮะแต่ที่เหลือรูปแบบเกมก็ถือว่าใช้ได้นะแต่ก็เปลี่ยนเป็นประตูจังหวะพอไม่ได้มันก็ทำให้มีปัญหาต้องไปดู โค้ชอ้นก็ต้องไปดูว่าทีมมันเกิดอะไรขึ้นนะครับ
แต่ดูเหมือนคาคณะก็ยังเด่นอยู่ใช่ไหมพ่อ
เอาเล่นดีเล่นดีเล่นดีเด่นเลยล่ะใช้ได้เลยดีเลยดีเลยนะครับนะ
ครับ ครับนะฮะก็คงจะต้องไปหาทางปรับหาทางแก้เพราะมาเจอลาดลีเขาเคี่ยวอยู่
ใช่ครับใช่ ใช่ครับใช่ครับ
นะครับ
แล้วก็มีใคร ระยองใช่ไหม
ระยองอยุธยาพ่อครับแต่ว่าคนที่โดดเด่นมากๆมาต่อนะฮะ
นะฮะ ครับ
นั่นก็คือเสกสรร
ใช่ใช่ใช่
ลาตีฮะ
เขามีพี่พัฒน์ต้นกันยาที่ดีเดือนกันยานี่พี่
เสกสรรเดือนตุลาฮะ
ไม่เดือนกันยาเดือนกันยาทั้งเดือน
กันยา 9 เดือน9
9 เดือน 9ถือว่าเป็นโชคชะตาของเขา
ครับ ครับ
นะครับต้องยอมรับว่าโชว์ศักยภาพในเดือนนี้ถือว่าดีมากดีมากก็รักษาต่อไปรักษาต่อไปนะครับ
โอ้โห ครับ นะฮะฟอร์มค่อนข้างดีนะครับแต่คู่นี้ทางฝั่งของอยุธยานี่ได้อิสลามี
ค่อนข้างดีนะฮะ แต่ผมชอบการเล่นเกมรุกของอยุธยานะ
ครับอิสลามีเวโรดดี
ดุ ดั
ใช่
นแล้วก็คือตัวต่างชาตินี่ไม่พูดถึงไอ้สำออยนะพูดถึงฟอร์มโดยทั่วไป
ครับ
ถือว่าดี
ครับ
ทุ่มเทมุ่งมั่นอะไรพวกนี้
ครับ
นะครับไม่ได้เอาแบบละครแบบเขมรนะ
ฮะ
ถือว่าโอเคเลย
ครับ
นะฮะร่างกายดูถือว่าใช้ได้เลยนะตัวต่างชาติ
สุดท้ายเกมนี้เสมอ 2-2
ก็โกงความตายจากระยองก็มาโกงความตายนะครับ
ครับ อ่ะมานะครับบิ๊กแมตช์ของเราพ่อฮะก็คือบุรีรัมย์แบงคอกครับต้องบอกเลยครับว่าเกมนี้สนุกแล้วก็ตื่นเต้นเร้าใจมีหลายเหตุการณ์ที่ต้องพูดถึง
ครับ ดีด้วยกันทั้งคู่
ครับ
ไม่รู้จะติอะไรทั้งคู่เล่นในแท็กติกของตัวเอง
ครับ
เพียงแต่ว่าบุรีมันมีข้อแตกต่างเท่านั้นเองว่าหนึ่งความเคี่ยวของเกมรับแล้วก็สองความเคี่ยวของโค้ชการเปลี่ยนแปลงตัวผู้เล่นที่ลงมา ถามว่ามันโอเคไหมมันเคี่ยวด้วยเหตุผลเพราะว่าตัวของ BU เนี่ยทำทุกอย่างแล้วโค้ชทัศวรรณเนี่ยทำทั้งเพรสทั้งบี้ทั้งตัดบอลเร็วทั้งโจมตี คือทำทุกหน้าเสือของฟุตบอลแล้วอ่ะ
เล่นสนุกมาก
เล่นดีมากเอาอย่างนี้ดีกว่าเพียงแต่ว่าคุณภาพนักเตะเนี่ยพอระยะยาวเนี่ย มันถูกกดดันด้วยแท็กติก คำว่าถูกดันด้วยแท็กติกเพราะว่าสังเกตนะครับตอนแรก ในส่วนของ ข้างหน้าเนี่ยข้างหน้าในส่วนของบุรีรัมย์นี่
ของ บุรีรัมย์มีมูลิตมีสุภชัยมีซูด
บุรีกับสุภชัยลงเนี่ยตอนหลังเปลี่ยนคู่เลย
ครับ
คือโค้ชที่เก่งผมว่าวางแผนคือจังหวะพอนำขึ้นนำปั๊บอย่าได้พูดถึงลูกขึ้นนำที่หลังนะฮะ
ครับครับ
จังหวะแท็กติกก็คือว่าพอรู้ว่าจังหวะที่ขึ้นนำปั๊บเนี่ยคุณจะต้องดันหลังสูงเขาเปลี่ยนคู่ออกแล้วคู่ใหม่ลงไป
ครับ
กลายเป็นว่าหนักกว่าเดิมบิโซลี่กับสุพนัท
ครับ
ถ้าคุณหลังลอยมาปั๊บเขาล่อเลยทั้งนั้นหลังไม่กล้าลอยความต่อเนื่องของเกมหายไป
เขาก็
เขาเก่งอ่ะเก่งวางแผนเก่งแล้ว
เขาเอาไปกดต่อ
ไปกดต่อเลยฉะนั้นหลังของบียูไม่กล้าดันขึ้นมาเลยเพราะดันขึ้นมาปั๊บผมเนี่ยก็เกือบตายเห็นลูกไหมลูกสุพนัทคือเนี่ยเป็นการวางแผนคือตัวผู้เล่นเนี่ยเขาเติมเต็มได้มีการ
อ่านเลย
rotation แล้วก็ไม่คือตัวจริงกับตัวรองมันตัวเดียวกันไงมันไม่ทำให้ทีมเสียทรงอันนี้เป็นทีมที่พอดูไปแล้วเนี่ยขออนุญาตพูดตรงๆนะ
ครับ
ปีนี้ทีมไหนจะชนะบุรีรัมย์ได้บ้างเนี่ย
อือหือ
เอาพูดตรงๆ แบบดูแล้วมันแล้วอีกอย่างความเขี้ยวของเกมรับไอ้ตอนไอ้ดูเกาเนี่ย
ครับ
คุมจังหวะดีมาก
ครับ
ไอ้หมอนี่มันโอ้โหเสียดายมันคุมจังหวะได้ดีจริงอายุ32 แต่คุมจังคือยังไม่ได้เห็นว่านัดไหนเขาเล่นไม่ค่อยดีไม่ดีนะ
อืม ครับครับ
คือจังหวะถือว่าโอเคเลย
ครับ
นะฮะทุกอย่างแล้วแดนกลางได้ธีราทรเข้ามาจังหวะเปิดช้า timing วิธีการ คือต้องยอมรับว่าเป็นทีมครบเครื่อง
ครับ
ส่วน BU ก็เล่นดีในทุกบทบาทนะฮะเล่นเกมในบ้าน press ตัดบอลเร็วแล้วก็ มีทั้งลูกสั้นลูกยาวจังหวะถือว่าโอเคเพียงแต่ว่า ใน timing บางหลังมันไม่เป็นใจอย่างสมมุติว่าลูกที่จะมาขึ้นนำ 2-1 ในลูกที่สุประชัยยิงมันสุดยอดอยู่แล้วล่ะ
อืม โอ้โห
มัน
สุด
คือเป็นไอเนี้ยคือเราอยากให้เป็นศูนย์หน้าทีมชาติที่มันยิงอย่างนี้บ้างในลงทีมชาติ
อ่า
ให้คุณมั่นใจเขายิงคุณยิงโคตรยากและดีด้วย
ครับ
ต้องยอมยกนิ้วให้เก่งจริง
คือเล่นในสโมสรช่วงนี้ top form จริง
top form อาจจะได้รับการสนับสนุนได้ความมั่นใจเยอะไง
ๆอืม
ผมอยากให้ทีมชาติเขาเป็นแบบนี้เราจะได้มั่นใจแทนด้วยนะให้ยิงแบบนี้สักลูกสองลูกนะฮะให้เกิดพอยิงอย่างนี้บ่อยๆจะมั่นใจไง
อืม อืม อืม
นะครับส่วนในส่วนของ ทีมบียูก็ถือว่ายิงดีเพียงแต่ว่าไอ้ลูกขึ้นนำที่มันมีปัญหาแล้วออฟไซด์อย่างเงี้ย
ครับ นั่นแหละลูกนั้นนะพ่อ
ก็เป็นปัญหาที่กรรมการก็ไปดู VAR อาจจะมีเรื่องของการมาปะทะก่อนไหมบางผู้เล่นอะไรพวกนี้ก็แล้วแต่นะครับเป็นโจทย์ที่
เพราะว่ามันอยู่ที่กรรมการนะลูกเนี้ย
อยู่ที่กรรมการและหลักการตัดสินด้วยครับนะครับว่ามันถูกมันผิดยังไง
ครับ
คนวิ่งมาชนกับพี่นิวไหมจังหวะนั้นเป็นแบบไหนอันนี้ก็ต้องมาชี้แจงรายละเอียดนะครับ
ครับแต่ทาง BU บอกว่าไม่ส่งเรื่องนะไม่ฟ้องเรื่องนี้
บียูเขาสุภาพบุรุษอยู่แล้วโค้ชทศตวรรณ
ครับ
บียูก็เหมือนคุณธวัชชัยดำรงอ่อนตระกูล
ครับ
โค้ชไทยสุภาพบุรุษ
ครับ
ไม่รู้จะร้องทำไม
<laughs> ลองไปก็เหมือนเดิม
ร้องเหมือนเดิมก็อย่าไปร้องดีกว่าโค้ชสุภาพบุรุษทั้งนั้นโค้ชไทยขี้เกียจร้อง
<laughs> ครับนะ
คือไม่ใช่เป็นคนขี้แพ้ชวนตีอะไปขี้แพ้ชวนตีมีเยอะสมัยนี้
ฮะ ครับ
นะครับ
นะฮะ
ของขึ้นอีกแล้วเนี่ย
ของขึ้นอีกแล้ว
ครับทีนี้แต่ในส่วนของ บีในลูกของ บุรีรัมย์นะฮะที่สามารถยิง 2-1 ก็ต้องชมสุภชัยนะ
ครับ
จังหวะล่า timing แล้วไม่เช็คไลน์พอจังหวะเขาจะแซงแล้วปล่อยแล้วจังหวะยิงถือว่า
อ่า
เนี่ยคือ
คือ
สมองโอเคเลย
ครับคือตอนนี้ก็ต้องยอมรับเพราะว่าแตงดูทุกนัดเหมือนกันนะครับแล้วก็ดูบุรีรัมย์ก็สุภชัยถ้าใครไม่ชมช่วงนี้นี่น่าจะไม่ได้ดูเต็มเกมแน่นอน
นะครับ ไม่บ้าเปล่าไม่ชมสุภชัย
มันเล่นดีมาก
คือถ้าเล่นดีก็คือดีอะ
ครับ
อย่างพีโดนไม่ชมตอนนี้บ้าเปล่าเขาก็เล่นดีจริง
ใช่
คืออะไรที่บอกดีก็ดีหรือว่าแม้กระทั่งอะไรสังวานอะไรนะของ
ครับอนันต์
อันนั้นก็ต้อง ก็ดี
ช่วงนี้คือช่วงของเขา
ก็ดีมันก็คือมันดีก็ต้องบอกว่าดีอ่ะไอ้ไม่ดีบอกดีได้ยังไง
ครับ ครับ อ่ะนั่นแหละครับสรุปตอนนี้นะครับบุรีรัมย์ก็เป็นจ่าฝูงชนะรวดราชบุรี13แต้มนะครับแบงคอก10แต้มนะครับก็ไล่เลียงกันมาเดี๋ยวมาเจอกันกลางสัปดาห์ครับพ่อฮะ
ออนกลางสัปดาห์เหรอ
โอ้โหพ่อเหมือนเล่นไทยลีกอะ
กลางสัปดาห์ใครเจอใคร
ก็โชปี้ บีจีเจอบุรีรัมย์
อุ้ยไม่พูดเดี๋ยววิเคราะห์ดีกว่า
ฮะ
ไม่พูดตอนนี้ยังไม่พูด
เดี๋ยวมารอดูเดี๋ยวมารอดูนะครับถ้าหากว่าชื่นชอบอย่าลืมติดตามมาได้โดยการกด
ครับ
subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดทุกคลิปความเคลื่อนไหวพ่อตุ๊กแตงโมลาไปก่อนสวัสดีครับ ใครอยากได้ทาวน์โฮม3ชั้นดูทางนี้เลยนะครับพื้นที่จุใจทำเลทองติดเรียบทางด่วนนะครับใกล้ห้างสรรพสินค้าแฟชั่นไอแลนด์คริสตัลพาร์คและที่สำคัญเซ็นทรัลอีสต์วิลล์ไปแป๊บเดียวถึงครับและต้องบอกเลยนะครับว่าตกแต่งพร้อมอยู่นะครับสามารถถือกระเป๋าใบเดียวเข้าอยู่ได้เลยและที่สำคัญโซลาร์เซลล์ติดมาให้เรียบร้อยแล้วประหยัดค่าไฟของคุณไปถึง 50% ในทุกเดือนโดยไม่ต้องติดเองแบบนี้อย่ารอช้ารีบซื้อกันได้เลยครับ